สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel กินเที่ยวกับบ้านกรุ๊ปโอค่ะ คลิปนี้นะคะจะชวนมาทำลาบเห็ดเข็มทองสูตรสมุนไพรกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะว่าทำอย่างไรและใส่อะไรเข้าไปทำให้ลาบของเรามีกลิ่นหอมสมุนไพรมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำสิ่งนี้กันค่ะ เพราะว่าใส่สิ่งนี้เข้าไปแล้วนะคะทำให้ลาบของเรามีกลิ่นหอมละมุนของสมุนไพรมากยิ่งขึ้นค่ะ เตรียมวัตถุดิบตามนี้เลย เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็ตั้งกระทะให้ร้อน ใส่ข้าวสาร ใส่ตะไคร้ ใบมะกรูด ตามด้วยใบโหระพา คั่วทุกอย่างจนสุกจนมีสีเปลี่ยนไป แล้วก็ยกลงจากเตา นำไปปั่นกันเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ข้าวคั่วสูตรสมุนไพรมาใส่ลาบของเราแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาเตรียมส่วนผสมที่จะทำลาบได้เลยค่ะใครอยากจะเพิ่มวัตถุดิบหรือจะใส่อะไรเพิ่มก็สามารถเพิ่มได้เลยนะ อันดับแรกก็นำเห็ดเข็มทองไปล้างให้สะอาดก่อนนะ หั่นรากทิ้งแล้วก็ทำความสะอาดอย่างเบามือล้างให้สะอาดก่อนนำไปปรุงอาหารค่ะทำขั้นตอนต่อไปเลย ตั้งน้ำให้เดือด แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเห็ดเข็มทองลงไปลวกนะคะ ไม่ต้องลวกนานนะ เพราะว่าเห็ดเข็มทองเขาสุกเร็วอยู่แล้วค่ะ ลวกสักไม่กี่นาทีแล้วก็เอาขึ้นมาได้เลยค่ะขั้นตอนต่อไปเราก็นำหมูมาลวกในน้ำเดิมค่ะ ลวกให้สุกกันเลยค่ะเดี๋ยวเราจะนำไปปรุงรสชาติกันค่ะ ใส่หอมแดง ตามด้วยข้าวคั่วสมุนไพรที่เราทำนะคะ ตามด้วยปูอัดค่ะ มะนาวใส่ตามชอบนะคะ ใครชอบรสชาติเปรี้ยวนะคะ ก็ใส่ไปเยอะๆเลยค่ะพริกป่นค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้าหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนชา ใส่น้ำตาลทรายเพื่อตัดรสชาติของความเค็มนะคะ และคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน ใส่ผักแต่งกลิ่นลงไปเลยค่ะ ปรุงไปชิมไปค่ะ ชอบรสชาติแบบไหน เราก็ใส่เพิ่มเติมได้นะคะ ปรุงตามที่เราชอบค่ะ จะได้ถูกปากที่สุดค่ะ หลังจากคลุกเคล้าส่วนผสมกันเรียบร้อยแล้ว เราก็เตรียมเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ ลาบเห็ดเข็มทองของเรานะคะ สูตรนี้ก็จะหอมสมุนไพรมากๆ เพราะว่าข้าวคั่วของเรานะคะ ไม่ใช่ข้าวคั่วเปล่าๆค่ะ ข้าวคั่วเราใส่ตะไคร้ใบมะกรูดและใบโหระพานะคะ เป็นสูตรข้าวคั่วสมุนไพรเพิ่มรสชาติเพิ่มกลิ่นทำให้ลาบเห็ดเข็มทองของเรามีความอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามชมจนจบคลิปค่ะ สำหรับเพื่อนใหม่ๆที่ยังไม่ได้ติดตามขวัญฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้ขวัญด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ คลิปหน้าเจอกันค่ะ